และญาติผู้ใหญ่ทุกท่านได้มาร่วมหื้อกำลังใจ๋และเป๋นสักขีพยาน ร่วมประสาทพรในพิธีอันเป๋นมงคลนี้นะครับ ครูเอครับ ครูเอขยับไปตี้พานสินสอด แล้วก็พานอัญมณี เปิดผ้าสีขาวออกเลยครับ ช่างภาพครับ ช่างภาพจะขยับเข้าไปถ่ายใกล้ๆ ก็ได้เนอะ ค่อยๆ เปิดครับพี่ครับ ค่อยๆ เปิด เปิดเลยครับ เปิดเลย เอาผ้าออกเลย เปิดออกนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดกล่องอัญมณีทุกชิ้นเลยครับ เปิดนะครับ ค่อยบรรจงเปิด ป้อกับแม่ผ่อหื้อกำลังใจ๋เลยเนอะ เอาหันไปตางท่านประธานครับพี่ครับ หันไปตางท่านประธาน เปิดทุกชิ้นเลย ผมจะขออนุญาตแจ้งครับ ตามตี้ได้เรียนกับทุกท่านไว้ว่า วันนี้เงินสด คุณครูเอนี่ได้จัดนำมาจ๋ำนวน 100,000 บาทนะครับ ทองคำหนัก 4 บาท แหวนเพชรนี่บ่ฮู้กะรัต ประมาณก๋าบ่ได้นะครับ ตี้จะสวมหื้อกับเจ้าสาวตี้นิ้วนางข้างซ้ายนะครับ จะขออนุญาตเรียนเจิญท่านประธานในพิธี และท่านสักขีพยานนะครับ ได้ตรวจนับสินสอดต๋ามจ๋ำนวนตี้กระผมได้กราบเรียน พร้อมกับชื่นชมยินดีกับสินสอดจ๋ำนวนนี้ครับ ผมมีไมค์อยู่ ไมค์เมื่อกี้ไปไหนเนี่ย
เรียนคุณป้อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ท่านกำนันเกษตรที่บุญเรือง รวมทั้งญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้ก็ซึ่งผมเองมีท่านอาจารย์เปรก ใจตุ้ยนะครับ กับคุณจำนง ครับ จำนงนะครับ ได้มาดูแล้วก็คือครบถ้วนครับ ก็ตามที่ได้ทางพิธีกรได้แจ้งกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเนาะ ตี้น้องเอเก่งมากๆ ลูกเนาะ สามารถสรรหาสตางค์กับเจ้าสาวได้อย่างดีนะครับ คงจะเป็นเกียรติกับทางครอบครัวทั้งสองแห่งครับ ก็คงร่วมพิธีได้เลยครับ เชิญครับ
ครับ ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านสักขีพยาน ชื่นชมยินดีกับทรัพย์สินเงินทอง เงินสดและอัญมณีทุกชิ้นตี้ได้นำมาในวันนี้ครับ เอา พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ถึงแม้จะประจักษ์ด้วยสายต๋า แต่ได้ยินแล้วท่านประธานชื่นชมยินดี ต้านหันดีตวยก่อครับ ถ้าต้านหันดีตวยขอกำลังใจ๋ด้วยเสียงปรบมือนะครับท่านครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ลำดับต่อไปนี้น้องครับ คุณครูเอครับ ถือพานดอกไม้มงคลขึ้นมาและส่งให้ท่านประธาน ส่งให้ท่านประธาน เรียนเจิญท่านประธาน ท่านสักขีพยาน คุณป้อคุณแม่ครับ ได้โปรยไม้มงคล ดอกไม้มงคลบนทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นนะครับ พร้อมกับอวยพรหื้อนะครับ ทรัพย์สินจำนวนนี้เพิ่มพูนทวีเป็นร้อยเต้าพันทวีนะครับ โปรยด้วยดอกดาวเรืองเจริญรุ่งเรือง ไม้มงคลมีเม็ดถั่ว เม็ดงา เม็ดข้าวนะครับ เป็นความเป็นสิริมงคลกับทรัพย์สินเงินทองจำนวนนี้ครับ ป้อตวยแม่ตวยเน่อครับ ป้อครับแม่ครับ ขยับมาหน่อย ป้อครับ ป้อจัน แม่ล้วน ป้อแทน แม่อนง โอเคครับ ขอบพระคุณครับ ครูเอครับ น้องอ้อมครับ อัญมณีตี้งามกว่าเพชรนิลจินดาทั้งหมดทั้งมวล คือรอยยิ้มนะครับ รอยยิ้มนี่งามกว่าเพชรนิลจินดาทั้งหมดเลย บ่ได้ลืมในช่วงของการประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลกับตึงสองต้านนะครับ อัญมณีตี้งามที่สุดในวันนี้ก็คือรอยยิ้มครับ หยิบรอยยิ้มติดสองมือฝากไว้ครับ ขยับไปครับ ลูกขยับไปหน่อย อันนี้ของแท้นี่งามแต่งามว่า อันนี้ฮะ อ้อมขยับมานี่ก่อน แล้วมานี่ก่อนลูก อ้อมนั่งเพชร ขยับมา จะประกอบพิธีมอบสินสอดก่อนนะครับ คุณเอครับ คุณเอถือพานขันหมากเอกก่อนครับท่านครับ เดี๋ยวครับ ก่อนตี้จะทำพิธีมอบสินสอดนะครับ วันนี้นายจอมวิทย์ ใจบุญภักดีพันธ์นะครับ หรือครูเอ จะได้เข้ามาอยู่ร่วมชายคาเป๋นลูกแหมคนนึ่งของป้อแทนแม่อนงนะครับ ยกขันหมากเอกขึ้นครับลูกครับ ขันหมากเอกลูกครับ มอบหื้อกับป้อกับแม่ของเจ้าสาวนะครับ หื้อความเคารพนับถือ จะหื้อความเคารพ หื้อความนับถือกับคุณป้อแทนแม่อนง ประดุจดังเป๋นป้อแม่แหมต้านนึ่งครับ ผู้จ้วยครับ ผู้จ้วยครับ พานขันหมากเอกไว้ครับ
ครับ ครับ
ท่านกำนัน ขอบพระคุณครับท่านครับ ขอบพระคุณครับ เอาไปไว้ตี้สูงๆ เน่อท่านเน่อ จากนั้นครับ ถือพานสินสอดมาครับ ขยับเข้าไปใก้ป้อกับแม่ของเจ้าสาว ครับ อ่ะ มอบหื้อกับป้อกับแม่เลยครับ เอา ปี้น้องครับ ตบมือชื่นชมยินดีครับ พิธีมอบสินสอดนะครับ ยิ้มหลายๆ เลย โอ้ อ่ะ เก็บไว้ให้ดีครับ ครูเอครับ ครูเอขยับเข้าไป ครับ น้องอ้อมขยับเข้าไปครับ นาทีนี้สำคัญนะครับท่านครับ จะเอาหัวใจสองดวงผูกกั๋นด้วยแหวนเพชรวงนี้ ซึ่งถือว่าเป๋นประดุจดังศิลาตี้แข็งแกร่งที่สุด ประดุจดังหัวใจของสุภาพบุรุษท่านนี้ จะสวมตี้นิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าสาวครับ ครูเอครับ ขยับผ่านเข้าไป ขยับผ่านเข้าไป เออ ครับ ขยับมาใกล้ๆ กั๋น หันหน้าออกมา หันหน้าออกมา ปี้ป้อหนาวกั๋น ปี้ป้อตื่นเต้นแตนลูก อ่ะ เอครับ เอาพานนี่ออกมา แล้วผ่อหาแหวนเพชรตี้คุณครูเอเตรียมมาแล้วครับ วงใดครับ ผ่อหาแล้ว วงใดครับ เดี๋ยววงนั้นก็หยิบออกมาเลย ค่อยๆ บรรจงนะครับ อ่ะ นิ้วนางข้างซ้ายครับลูกครับ ยื่นมาหื้อปี้ได้สวมนะครับ ปี้น้องครับ นาทีนี้สำคัญครับ บ่ได้ลืมครับ อัญมณีตี้งามกว่าแหวนเพชรวงนี้คือรอยยิ้มครับ เอา ปรบมือชื่นชมยินดีครับ นาทีนี้ครับ เป็นนาทีแห่งความสำคัญนะครับ ในการประกอบพิธีสวมแหวนหมั้น อัญมณีทุกชิ้นบรรจงสวมมือกับเจ้าสาวเลยครับ ครับ นะครับ สร้อย อัญมณีทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป๋นสร้อยทอง กำไล ต้องสวมหื้อเจ้าสาวครับ เพราะว่าได้เอื้อนเอ่ยบอกกับท่านประธานและท่านสักขีพยานไว้ว่ามีอะหยังพ่องนะครับ ค่อยๆ บรรจงครับปี้ครับ อันนี้บ่ได้ซ้อมไว้กะ บ่ได้ซ้อมสวมใส่ใจ้กะ ค่อยๆ นะครับ ขออนุญาตใจ๊เวลาสักนิดสักน้อยนึ่ง เป๋นสร้อยคอทองคำนะครับ ทุกครั้งตี้ปี้สวมอัญมณีหื้อกับน้องเนี่ยครับ น้องประนมมือไหว้ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ท่านผู้มีเกียรติ ส่วนใหญ่แล้วก็เป๋นผู้ตี้ผ่านประสบการณ์ก๋านแต่งงานมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ชื่นชมยินดีด้วยก๋ำลังใจ๋หื้อกับเจ้าสาวคนนี้ครับ ท่านเยี่ยมครับปี้ สวมเลย กำไล วันนี้เตรียมหยังมาหื้อลูกบ่าวพ่อง ฮับขวัญลูกใป๊เฮา อ๋อ ขอบคุณ มีแหมก่อครับ มีแหมก่อ มีแหมก่อปี้ มีก่อ ครูครับ มีแหมก่อ ใส่ทุกชิ้นเลยครับปี้ครับ นะ ครับ มีความจ๋ำเป๋นตี้จะต้องบรรจงสวมอัญมณีทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าท่านประธานและท่านสักขีพยานและญาติผู้ใหญ่ทุกท่านได้รับทราบว่ามีอะหยังพ่องนะครับ ก็มีเงินสด 100,000 ครับท่านครับ แล้วก็จะมี